สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามสายๆจ้า สาวติ๊กจะพาพี่น้องทำหน่อไม้ดองเด้อจ้ะ เพราะว่าแช่มาแล้วสามคืน เมื่อเช้าไปหว่านแหมาเนาะ แกงใส่หน่อไม้ดองชุดที่แล้วจ้ะ แซ่บแซ่บปรากฏค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วสาวติ๊กสิพามาทำหน่อไม้ดอง บ่าวเคนบ่อยู่เด้อจ้ะ บ่าวเคนไปตัดผม สาวติ๊กเอ็ดผู้เดียว นี่ที่เราดองไว้ก่อนหน้า นี่จ้ะ เอาถุงมาใส่น้ำแล้วก็เอามาทับไว้จ้ะ ถุงเด้อนี่เด้อ ถ้าเราบ่ทับน้ำอันใดมันบ่ท่วมมันสิเอ็ดให้หน่อไม้ของเราดำจ้ะ ถุง ใส่น้ำแล้วก็เอามาทับไว้ มาเบิ่งขั้นตอนการเอ็ดสาวติ๊กสิพาพี่น้องเอ็ดเด้อจ้ะ แช่สามคืนถึงสี่คืน เพราะว่าหน่อไม้มันมีรสชาติขมจ้ะ ก็เลยแช่นานแน่ หรือพี่น้องบ่สะดวกก็คืนเดียวก็ได้เด้อจ้ะ มาเดี๋ยวมีอะไรบ้าง อันนี้น้ำซาวข้าวเด้อจ้ะ น้ำซาวข้าวไว้ผสม อันนี้ที่กรอง กรองน้ำซาวข้าวใส่ในขวดอีกที นี่น้ำซาวข้าว ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้จ้ะ มันนอน คนขึ้นมา เอาไว้กรอกตอนคั้นแล้ว แล้วก็ก็จะมีเกลือ นี่จ้ะ มีเกลือ แล้วก็มีขวด มีขวด ขวดนี่สาวติ๊กล้างแล้วเด้อจ้ะ ล้างแล้วก็ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำคว่ำไว้จ้ะนี่ คว่ำไว้ให้มันแห้ง ขวดเราซื้อมาเด้อจ้ะขวด แล้วก็มีถุงมือ นี่ มีกระมัง เวลาเราคั้นเสร็จเรามาใส่นี่ก่อนที่เราจะกรอกจ้ะ เราต้องล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้ะ ความสะอาดต้องเป็นหนึ่งจ้ะ หน่อไม้ดองนี่ค่ะ นิดนึงก็บ่ได้เด้อจ้ะ เศษแมลงหรืออีหยังก็อย่าให้มันหล่นลงไป ถ้าเห็นก็ต้องเอาออกจ้ะ มา เดี๋ยวสาวติ๊กสิพาทำจ้า มาจ้ะ ก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือก่อนหน่อไม้นี่แล้วแต่ความสะดวกด้วยจ้ะ คืนเดียวก็ได้ แต่ถ้าให้ดีสองคืน สามคืน สี่คืนแห้งดีจ้ะ ความขาว ช่วยเรื่องความขาว อู้อ่อนครับ คั่นเทื่อละหน่อยเด้อจ้ะ สูตรสาวติ๊ก ประมาณสักสามกำมือ ตอนดองสาวติ๊กใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะ บ่ได้ใส่หลาย ตอนคั่นนี่ใส่เทื่อละหน่อยเด้อจ้ะ ระวังเค็ม ชิมเอาจ้ะ เราก็มาคั้น คั้นจนปั้นได้พู้นเด้อจ้ะ มันจะช่วยเรื่องบ่ให้หน่อไม้ของเฮานั้นเปื่อย สติ๊กจะขายสามขวดร้อยเด้อจ้ะ พี่น้องบอกราคานี่กำลังดี แต่สติ๊กสีอัดแน่นที่สุด ให้พี่น้องได้ปริมาณที่ที่หลายๆเลยจ้ะ พี่น้องก็ได้อยู่ได้กินสติ๊กก็อยู่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้เราก็บ่ได้ซื้อเนาะ แต่ว่าเราหักลงแรงไปหาจ้ะมันลำบากแน่ ไปไปกันไกลนิดนึงหลายโลอยู่จ้ะ ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ ค่าขวดค่าหยังนี่แหละจ้ะพี่น้อง สติ๊กเอาบ่หลายดอกเอาพอตัวเอง ได้ค่าแรงค่าขวดนี่แหละจ้ะ ขวดนี่ก็แพงเด้อ เจ็ดสิบขวดสามร้อยกว่าบาทรวมค่าส่งอ่ะจ้ะ เฉลี่ยเลยจักแม่นตกขวดจักบาท สามบาทสี่บาทผู้บอก พี่น้องบอกขายขวดสิบบาท <laughs> สิบบาทนี่คือ คือ คือบ่ได้ค่าน้ำมันรถบ่ได้ฮอดค่าขวดเด้อจ้ะ ขอสามขวดร้อยเด้อพี่น้องจ๋า ค่าส่งก็บ่แพงดอกจ้ะบ่เกินสี่สิบห้าสิบบาท จ้ะ ก็คั่นแบบนี้เลย น้ำมันก็จะออกมาเองจ้ะ คั่นแล้วก็มาปั้นเบิ่งจ้ะ ปั้นแบบนี้ ปั้นแบบนี้ แต่ก็โยนเบิ่งพี่น้องจ้ะ โยนแบบนี้ ถ้าโยนแล้วมันบ่แตก แสดงว่ามันสิเก็บได้นานจ้ะ แต่ถ้าเราปั้นแบบนี้นะเราโยนแล้วมันแตก แสดงว่ามันยังคั่นบ่ได้ เราต้องคั่นไปอีกจ้ะ แต่แบบนี้ให้ได้เลย โยนไปโลดผด บ่มีแตก เป็นอันว่าได้จ้ะสำนี้ แล้วก็เทไว้นี่ก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมากรอกใส่ขวด กระมังมีสติ๊กล่างแล้วเด้อ เอาไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็คั้นอีก คั้นเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จพู้นละจ้ะ แล้วค่อยกรอกใส่ขวดทีเดียว มาจ้ะพี่น้องบัดนี้ ได้เวลากรอกแล้ว สติ๊กคั้นได้เต็มกระมังแล้วจ้ะ นี่ ขั้นตอนการกรอกก่อนหน้าสาวติ๊กกรอกเลยเด้อจ้ะนี่ ประมาณนี้สาวติ๊กชั่งแล้วจ้ะครึ่งกิโลเอาเฉพาะเนื้อยังบ่กรอกน้ำจ้ะนี่ ครึ่งกิโลเด้อจ้ะต่อขวดคือแน่นมาก เหลือที่ไว้ใส่น้ำนำจ้ะ นี่ตาชั่งกิโลสาวติ๊ก ครึ่งกิโลแปดสิบกรัมด้วยซ้ำ มันสิเขียนว่าหาร้อยกรัมแล้วจ้ะมันเลยไปอีกไม่เป็นไรมันเอาออกมาได้แล้วจ้ะ อาจจะมีเกินไปบ้างหรือขาดเหลือนิดๆหน่อยๆด้วยจ้ะแต่ติ๊กจะชั่งพยายามจะชั่งให้อยู่ในครึ่งกิโลพอดีจ้ะต่อหนึ่งขวดสามขวดร้อยเด้อจ้ะ คือแน่นมาก พี่น้องบอกให้ใส่สี่ขีดสาวติ๊กให้ห้าเลย บ่ได้กำไรกระหยาดพี่น้องบ่ขาดทุนแน่นอนแหละเพราะว่าบ่ได้ลงทุนหน่อไม้ค่ะแค่ลงแรงแล้วก็ลงทุนขวด ลงทุน เกลือนั่นเลยแหละ <laughs> แต่ก็ได้อยู่ดอกจ้ะสาวติ๊กว่าน่าจะได้อยู่ สาวติ๊กก็น่าจะพอพอได้อยู่จ้ะกำไร แต่อาจจะบ่หลาย สาวติ๊กอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี สาวติ๊กสุขุทุกคนได้กินเนาะจ้ะ พี่น้องสังเกตโลดในคลิปสาวติ๊กค่ะ ขายอย่างก็ตามสาวนิกสาวติ๊กบ่ได้เน้นขายเอากำไรมากมายจ้ะ สาวติ๊กอยากให้พี่น้องที่เบิ่งคลิปสาวติ๊กหาได้กิน สาวติ๊กสิเน้นแบบนี้มากกว่า เฮ็ดก็บ่ได้ขายแพงจ้ะหน่อไม้ก็บ่ได้ขายแพงพี่น้องบอกให้ขายแพงกว่านี้แต่สาวติ๊กก็บ่จ้ะ เพราะว่า เนาะ ยุคข้าวยากหมากแพงจ้ะพี่น้องอันไหนที่สาวติ๊กสามารถซอยพี่น้องได้สาวติ๊กก็สิซอยพี่น้องก็ซอยเบิ่งคลิปให้สาวติ๊กแบบนี้หนนะแลกเปลี่ยนกันเนาะจ้ะ บางเทื่อส่งของให้พี่น้องลืมมาส่งให้หมายเลขบัญชีพี่น้องทักแล้วทักอีก เงินมันบ่แม่นสิ่งสำคัญจ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับสาวติ๊กนะ กะโอ้ยว่าผิดบ่แม่นว่าเงินบ่แม่นบ่แม่นสิ่งสำคัญเลยเนาะมันก็เป็นสิ่งสำคัญอยู่แต่พูดถึงว่า น้ำใจเฮานี่ สำคัญกว่า สำคัญกว่าเงินสาวติ๊กว่า มิตรภาพ สาวติ๊กจะได้มิตรภาพมากกว่า พี่น้องก็ช่วยอุดหนุนสาวติ๊กสาวติ๊กก็จะขายให้พี่น้องได้กินนำ พี่น้องก็ติชม คอมเมนต์มาแนะนำ หลายๆเรื่องจ้ะสาวติ๊กจะค่อยกรอกไปแบบนี้ สาวติ๊กก็อยากเบิ่งนั่นเบิ่งนี่นำจ้ะ เผื่อมีเศษ หน่อไม้ที่มันบ่ บ่ถือ บ่บ่จมในน้ำนะจ้ะ ที่มันอยู่ชิ้นข้างบนมันอาจจะเป็นสีแหล่ๆไปนะถ้าสาวติ๊กเห็นสาวติ๊กก็สิเอาออกแบบนะ หรือแมลงแบบนี้แต่ส่วนมากบ่มีดอกจ้ะแมลงเพราะว่ากระปุกที่สาวติ๊กใส่ แช่น่ะมันมีฝาจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เดี๋ยวก็เอาไปชั่งเพื่อความชัวร์เลย ให้ได้ปริมาณเท่ากันทุกขวดเลย บ่เท่ากับขาดเหลือกันนิดหน่อย ตั้งก่อน เดี๋ยวมันสิเกิน เกินเลยจกบ่ได้ ตอนนี้จะสี่ขีดแล้ว ใส่ให้ได้ห้าขีด ชิ้นหน่อไม้ก็งามงามพอดีซุปพอดีแกงเลย อ่อนๆทั้งนั้นเด้อจ้ะ สติ๊กทำเองกับมืออันใดแก่นี่ปาดออกเลย ถึงบ่สะอาด มาตรฐานโรงงาน แต่ว่าสำหรับบ้านๆในสาวติ๊กก็ว่าสาวติ๊กสีทำให้สะอาดให้มากที่สุดจ้ะ ระวังทุกสิ่งทุกอย่างเลย ชั่งอีกรอบ ปึ๊บ มา อีกหน่อยนึง แหวนโพดบอกแล้วแบบนี้ ชุบ อ่า เลยอีกแล้ว พี่น้องแนมเห็นบ่นี่ มันห้าร้อยมันเลยไปน้อยนึงบ่เป็นหยัง อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมากรอกน้ำซาวเข่ากับน้ำที่เราคั่นนี้จ้ะ เดี๋ยวเราจะกรอกแบบนี้ก่อน กรอกแล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ก่อน หน่อไม้มื้อนี้จักสิได้ไปหาเพิ่มอีกหรือบ่บ่แน่ใจจ้ะ เพราะว่าสิเตรียมบ่าวเคนสิไปธุระอยู่อ่างทองจ้ะมื้อนี้ ไปเดินทางมื้ออื่น เดี๋ยวค่อยทำคลิปแจ้งพี่น้องอีกที คร่าวๆไว้ก่อนในคลิปนี้ ก็ไปตัดผมโหล อ่ะ เดี๋ยวสติ๊กจะกรอกไปเรื่อยๆจ้ะ เดี๋ยวสติ๊กจะกรอกน้ำ กรอกน้ำให้พี่น้องเบิ่งก่อน ชุบ เอาน้ำนี้ก่อน น้ำที่เราคั้นเนี่ยจ้ะ มันออกมาในหน่อไม้ ไอ้ที่นี่มันมีที่กรองด้วยจ้ะ นี่มันมีที่กรอง แล้วก็ตามด้วยน้ำซาวข้าว ให้น้ำซึมลงไปก่อน อย่าเพิ่งปิดฝา ถ้าปิดฝาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวหน่อไม้ดูดเอาน้ำแล้วเราสิเติมต่อบ่ได้ ชั่งรวมน้ำเด้อ บัดนี้บ่แม่นขวดละโลพอบ่ หนึ่ง โลไปอีก โลกับขีดแบบนี้ ขวดนี่ พอหน่อไม้หัน แม่นบอก หน่อไม้หันครึ่งโล แม่นแม่นแม่นอ่ะ เป็นโลแบบนี้ขวดนี้ เดี๋ยวสติ๊กจะเปิดฝาไว้ก่อนเด้อจ้ะปะไว้แบบนี้ ประมาณจักสิบห้านาที เผื่อว่าน้ำมันสิลดลงอีกจ้ะเราก็จะได้เติมใส่อีก เพราะว่าถ้าน้ำบ่ท่วมหน่อไม้นี่มันเช็ดให้หน่อไม้ดำจ้ะนี่ ปิดฝาแล้วมันเปิดบ่ได้ด้วยจ้ะเพราะมันเป็นเกลียวเกลียวแบบเราซื้อน้ำกินนะจ้ะถ้าเราเปิดแล้วก็คือแบบเกลียวมันตายแล้วค่ะเกลียวมันหวานแล้วจ้ะคือคือถ้าปิดก็คือห้ามเปิดแล้วแบบนี้ นอกจากพี่น้องจะไปเปิด ทำกินเลยจ้ะนี่ ประมาณนี้เด้อจ้ะนี่ บอกเข้าไป โอ้ไหลซ่าละ อืม อืม เด็กน้ำมันก็จะเริ่มไหลลงไปจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปิดฝาตั้งไว้ก่อน ประมาณนี้เด้อจ้านี่แหละ ขั้นตอนการเอ็ดหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองของสาวติ๊กเด้อจ้าสามขวดร้อยขวดละครึ่งโลจ้ะเฉพาะเนื้อหน่อไม้นี่ ถ้าพี่น้องคนไหนสนใจก็สั่งทักกันเข้ามาเด้อจ้าสาวติ๊กก็อาจจะเริ่มส่ง โบโบแน่ใจว่าสาวติ๊กจะไปส่งผู้เดียวได้หรือบ่ถ้าบอกเคนบ่อยู่เดี๋ยวพี่น้องลองทักเข้ามาถามก่อนเด้อจ้ะแนวใดก็ค่อยคุยกันอีกทีเนาะจ้า เอาจ้ะคลิปนี้สาวติ๊กก็บ่มีอย่างหลายจะมาเอ็ดหน่อไม้ส้มให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนกับประมาณนี้เด้อจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อจ้า คลิปนี้สาวติ๊กขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า โกะโตก่อนจ้ะเผื่อแล้วนี่อีกนานก็ปุ๊กนี่ก็ยังขั้นบ่แล้วจ้ะ